อัลตร้าซาวด์ในคุณแม่ตั้งครรภ์บอกอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการอัลตร้าซาวด์ว่าเราอัลตร้าซาวด์ในขณะตั้งครรภ์บอกอะไรได้บ้างนะคะ การที่เรามีการอัลตร้าซาวด์ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ จะสังเกตเห็นว่าคุณหมอจะอัลตร้าซาวด์ให้ในช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ ซึ่งอายุครรภ์ประมาณ สิบ สัปดาห์นะคะ จะเริ่มเห็นทารกที่เป็นตัวอ่อน จะเห็นว่าทารกมีหัวใจเต้นอยู่ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะในทารกนั้นอยู่ในมดลูกไหมนะคะ ซึ่งการอัลตร้าซาวด์ในช่วงไตรมาสเนี่ยแรกประมาณ สิบ สัปดาห์ขึ้นไปหรือประมาณช่วง สิบสอง สัปดาห์ จะเป็นตัววินิจฉัยนะคะสำหรับคุณหมอว่าไม่มีภาวะท้องลม ก็คือมีแค่ถุงการตั้งครรภ์แต่ไม่มีทารกในครรภ์ ถ้าคุณหมอสงสัยว่าเอ๊ะท้องลมหรือไม่ คุณหมอก็จะนัดอัลตร้าซาวด์ซ้ำอีกประมาณ สอง สัปดาห์ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่คุณหมอนัดอัลตร้าซาวด์ซ้ำนะคะ ในช่วงไตรมาสแรก สอง สัปดาห์ ก็เพื่อที่จะมายืนยันดูว่าเอ๊ะทารกตัวเล็กเกินไปไหม มีทารกในถุงไหม หรือเป็นท้องลมนั่นเอง นี่คือสิ่งที่คุณหมอสงสัยไว้ก่อน ก็จะนัดอัลตร้าซาวด์ซ้ำ แล้วก็ช่วงไตรมาสแรกนะคะ ที่จะใช้อัลตร้าซาวด์ในการวินิจฉัยก็คือการวินิจฉัยว่าไม่ได้ท้องนอกมดลูก จะวินิจฉัยจะดูที่ ถุงการตั้งครรภ์อยู่ในมดลูกไหม บางคนถุงการตั้งครรภ์อยู่นอกมดลูกก็มี ก็วินิจฉัยว่าเป็นท้องนอกมดลูกนั่นเอง เพราะฉะนั้นการอัลตร้าซาวด์ในช่วงไตรมาสแรกหรือประมาณ สิบ สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็คือจะใช้วินิจฉัยภาวะท้องลม จะใช้วินิจฉัยภาวะท้องนอกมดลูกนั่นเอง เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สองนะคะ อายุครรภ์ประมาณ หกถึงเก้า เดือน อัลตราซาวด์ในช่วงไตรมาสนี้จะเป็นตัวที่ช่วยยืนยันเรื่องของอายุครรภ์นะคะ ว่าคุณแม่มีอายุครรภ์เท่าไหร่ จำประจำเดือนแม่นไหมนะคะ สัมพันธ์กับทารกในครรภ์ไหม อัลตราซาวด์ดูเพศในช่วงนี้ก็จะเห็นเพศชัดเจนนะคะ ถ้าเด็กเขาอ้าขาใส่จอ นะคะ หรือว่าดูอวัยวะต่างๆของเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับไตหรือว่าหัวใจนะคะ ดูเรื่องของปากแหว่งเพดานโหว่ ดูลักษณะรกนะคะ มีปัญหาเรื่องรกเกาะต่ำไหม ดูปริมาณน้ำคร่ำนะคะ ว่าสมส่วนสมส่วนกับอายุครรภ์ไหม ดูคัดกรองเรื่องของดาวน์ซินโดรมที่จะเกิดในลูกด้วย เพราะฉะนั้นหากคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนไม่ได้รับการอัลตราซาวด์ในช่วงไตรมาสแรก คุณหมอจะต้องมีการอัลตราซาวด์ซ้ำอัลตราซาวด์อีกทีในช่วงไตรมาสที่สอง เพราะว่าจะให้ประโยชน์มากกว่าในช่วงไตรมาสแรกหากผ่านการวินิจฉัยไม่ได้ท้องนอกมดลูกหรือไม่ได้ท้องลมผ่านมา คราวนี้การอัลตราซาวด์ในไตรมาสที่สามนะคะ คือช่วง เจ็ดถึงเก้า เดือน อันนี้คุณหมอก็จะอัลตร้าซาวด์ดูเรื่องของการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์สัมพันธ์กับอายุครรภ์ไหม ทารกในครรภ์ตัวเล็กไหม อายุครรภ์ท้องแก่ๆแล้วแต่ทำไมเอ๊ะน้ำหนักน้อย ทารกในครรภ์ตัวเล็กไม่สมส่วนกับอายุครรภ์นะคะ หรือว่าดูเรื่องของความพิการต่างๆนะคะ เรื่องของมือเท้าครบไหม ปากแหว่งเพดานโหว่ครบไหม ยืนยันเรื่องของเอ่อความพิการอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าอัลตร้าซาวด์ในช่วงไตรมาสสุดท้าย คุณหมอก็อาจจะดูท่าเด็ก เด็กอยู่ในท่าไหนศีรษะเป็นส่วนนำ ก้นเป็นส่วนนำ หรืออยู่ในท่าขวาง ซึ่งการอัลตร้าซาวด์นะคะ ขอแจ้งคุณแม่ตั้งครรภ์ไว้ก่อนว่าไม่ได้ยืนยันผลการอัลตร้าซาวด์นี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เพราะนั่นก็คือการอัลตร้าซาวด์เน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้ยืนยันผลอะไรทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การอัลตร้าซาวด์ไม่ได้มีผลเสียกับตัวคุณแม่ หรือว่าทารกในครรภ์ เพราะการอัลตร้าซาวด์คือการใช้คลื่นเสียงที่มีความถี่สูงๆ ไม่ได้มีรังสีเหมือนเอ็กซเรย์เหมือนการทำ เอ็ม อาร์ ไอ แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นคุณแม่ตั้งครรภ์สามารถอัลตร้าซาวด์บ่อยเท่าที่คุณหมออัลตร้าซาวด์ให้นะคะ แล้วก็คุณแม่ตั้งครรภ์ควรที่จะได้รับการอัลตร้าซาวด์อย่างน้อยสักสองครั้งนะคะ เพื่อประเมินอายุครรภ์ เพื่อประเมินทารกในครรภ์นะคะ สมสัมพันธ์กับ อายุครรภ์ไหมนะคะ ทารกน้ำหนักมีส่วนสัมพันธ์กับอายุครรภ์ไหม หรืออาจจะอัลตร้าซาวด์ในช่วง สุดท้ายไตรมาสสุดท้ายเพื่อที่จะยืนยันเรื่องของท่าเด็กหรือส่วนนำเด็กอีกทีหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นการอัลตร้าซาวด์ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอที่อัลตร้าซาวด์ให้ นี่คือสิ่งที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เรื่องของการอัลตร้าซาวด์ใน คนท้องนะคะ สรุปคือไม่ได้มีผลอันตรายร้ายแรง แล้วก็การอัลตร้าซาวด์ไม่ได้ยืนยันผลใดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การอัลตร้าซาวด์ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอนะคะ นี่คือความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆเรื่องของแม่และเด็กเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ